สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เบี้ยขั้นเทพ แทงรุกจน
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ช่างยันก็จะกลับมาประจำการนะฮะพยายามทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันทุกๆวันนะครับ เมื่อมีภารกิจนะก็ต้องทำนะครับ มีงานก็ต้องทำนะครับ แล้วก็ว่างก็ต้องทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ วันนี้ก็ไปซ้อมหมากรุกมานะครับ ก็กลับมาก็มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันเลยนะครับนะวันนี้ช่างยันไม่เล่นเป็นม้ายงขวาเล่นเป็นม้าเทียม โคนนายผลแทงขึ้นไปเอาเรือมากด ขุนเขาขยับเราก็ขยับด้วย เขาขยับเราก็ขยับ เขาเสริมโคนเข้ามา โอ้โห เบียด เบียดแต้มนี้ดันขึ้นไปเขากินตัดเข้ามา เราก็เอาเบี้ยกินตัดเข้าไป โอ้โห เขาทำลายโครงสร้างหน้าดูเลยนะครับนะ กินตัดกันให้วุ่นวายไปหมดนะฮะเกมไวเกมห้านาทีก็ต้องรีบๆกันหน่อยนะครับ ไม่รู้จะรีบไปไหน แต้มนี้ก็เอาเรือมากดไว้ก่อน เพราะว่ามาข้างหลังรู้สึกจะขาดนะเดาไปนั่นขาดไปนี่ แต้มนี้เขาใช้เม็ดขึ้นมา เราจะทำอย่างไรดีนะครับ จะต่อเม็ดจะเอาม้าไปจับ ไปม้าไปจับเบี้ยก็ได้นะครับ เอาต่อเม็ดไปก่อนนะครับนะ แทงเม็ดเข้าไปเขากินตัด แล้วก็ใช้เบี้ยกินควบตัดเข้าไป จีเม็ดเข้าเข้าไว้ จีเม็ดเข้าเข้าไว้นะครับ จังหวะนี้ เขาจะถอยอ่าเขาไม่ถอยเม็ดนะฮะเขาใช้เรือมา มากดโคนเราก็เอามากดด้วยนะ กดโคนเราด้วยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสขาด โอ้โห แต้มนี้เขาใช้เรือมาขู่ซ้อนนะครับ มาขู่ซ้อนแต้มนี้ก็เลยเอาเอาเบี้ยแทงโคนยัดเข้าไปให้กินสองไปเลย กินไหมเอ้าเขาไม่กินอีก อือหือ เขาไม่กินนะครับ ถ้าเขากินเราก็จะได้สอง แต่ว่าเราก็จะมีทางเดินของโคนขึ้นไปอีกนะครับนะ จังหวะนี้เขาไม่กินก็โดนฝังสูงเข้าไป แต้มนี้ก็เอาเบี้ยดันสายยัดเข้าไปนะครับ โอ้โห มาจับสองแต้มนี้นะ เราคิดอยู่แล้วว่าเขาจะต้องมา แต่เราอะเรายังไม่ขาด เรายังไม่ขาด โอ้ เขาใช้ม้ามาจับเบี้ย เขาใช้ม้ากิน เราโคนกิน ก็ยังไม่ขาด เอาเสริมโคนเข้าไป ดันโคนเข้าไปเลย แต้มนี้ก็พยายามนะฮะต้องต้องเข้าไปหาเขาบ้างนะครับ เอาโยกม้ามา เขาก็สลับสับโคนนะฮะ ย้ายตำแหน่งย้าย ย้ายเขาเรียกอะไร ย้ายที่ย้ายที่อะไรแบบนี้นะจังหวะนี้ผมก็ใช้เบี้ยแทงสวนเข้าไป ให้เขาแทงโคนก็กินสองนะครับกินวัดใจกันเลยอ้าว เขาแทงมาแบบนี้นะโอ้ แบบนี้ไม่ดีนะครับ ไม่ดีก็เอา หมากลับมากินเบี้ยดีไหมหมากลับมากินเอ้ยมากินเม็ดดีกว่านะครับนะมากินเม็ดไว้ก่อน มากินเลยมากินเม็ดเลย ถ้าเขาใช้เบี้ยแทงเราก็เรากินเม็ดนะฮะ โอ้เขาหนีเขาหนีก็เอาเบี้ยกินกวบเข้าไปเขาใช้ขุนเข้ามา โอ้ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับขุนอยู่ตัวเดียวนะครับ เข้าไปลุยจังหวะนี้เขาใช้เม็ดแทงก็เอาม้าตีพองเข้าไปทีนึงก่อน อ่าแล้วก็ต้องหลบขุนนะครับเพราะว่าเบี้ยหน้าขุนเรามันขาดอยู่นะครับ หลบเข้าไปหลบไปก่อน หลบไปก่อน อ้าวคู่ต่อสู้ใช้เรือมากด เราก็ต้องผูกนะครับนะ เอาเรือมาผูกไว้ก่อนด้วย เขาแทงขึ้นมา ได้ไหมแทงขึ้นมาไม่ได้นะแทงขึ้นมาเราก็ไม่กินแล้วแทงสวนกลับไปเลย จังหวะนี้ก็ เขาเอาเรือไปผูกเรือนะครับ ก็ขยับขุนมาจี้เม็ดไว้ก่อนนะครับเม็ด เราก็จะกินแล้วครับเม็ด เม็ดเขาถอยเมื่อเม็ดเขาถอยจังหวะนี้ ก็อยากจะโจมตีเขาก็ต้องลุยนะครับเอาเรือมากดอีกลำหนึ่ง กด อ่าขุนหลบไปแต้มนี้ก็เอาเบี้ยแทงยัดเข้าไปเอาเขากินเรากินด้วยกินเบี้ยกบเข้าไป โอ้โหได้ดันโคนดันม้าขึ้นไปนะครับขุนออกไม่ได้ด้วยนะฮะ จังหวะนี้ คุณกันนะครับคุณกัน จะไปแต้มไหนดี โอ้เขาใช้ม้าขยับกลับไป ใช้เรือโจมตี โคน โคนเราไม่ขาด เอาเมื่อโคนเราไม่ขาดแต้มนี้ก็เอาม้าย่ำเข้าไป บุกเข้าไปอีก บุกเข้าไป คู่ต่อสู้ก็จะเดินลำบากหน่อยนะครับเพราะว่า ตัวอยู่ด้านล่างนะฮะอยู่ด้านล่างแต้มนี้เขาใช้ม้า มาจับกินโคน เอามามาจับกินโคนจังหวะนี้ก็เอา ม้ากินโคนนะ ม้ากินโคนก่อนฮะ กินก่อน กินโคนกบเข้าไป แต้มนี้ถ้าเขาใช้ขุนกิน ม้าเราก็ใช้โคนลุกเข้าไปเขาใช้ม้ากินเราใช้เบี้ยกินลุกเข้าไป หรือเขาขาดอ้าวแบบนี้เขาแลกแบบนี้ เราก็ต้องกินนะเขาใช้เรือกิน โคนมาแล้วเราก็เรือกินควบเข้าไป เรือเขายังขาดอีกหนึ่งลำเขาต้องกินนะอ้าวเขาเอาม้ากินเรือเราก็เอาม้ากินเรือเขาเหมือนกันกินควบเข้าไปโอ้โห วุ่นวายน่าดูนะครับแต้มตรงนี้นะฮะ มีแต้มสวยๆไหมจังหวะนี้ดูแล้วโอ้โหม้ากลับไม่ได้ เมื่อม้ากลับไม่ได้ก็ต้องยอมถวายนะครับเอาม้าตีผ่องเข้าไป เอฟ ซี บอกว่าช่างยันไม่เห็นผ่องอ้าวเขากินแล้วก็กินกวบเข้าไป อือหือ เขาใช้ม้ามาจับโคนเอ้า ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนะ ตีลุกก็ไม่ได้นะครับ แต้มนี้ก็ เอาเรือยืดออกไป เรือยืดออกไป เขาใช้หมาเดินเข้ามาก็เอาเรือตีพ่องไปทีนึงก่อน เขาเอาขุนมาติดก็เอาเม็ดกลับมาแทงมา มาตีลูกเราอีกแล้วโอ้โหตีลูกแต้มนี้ก็ต้อง เอา ขุนมาแตะไว้ก่อนนะครับแตะม้าแต้มนี้ไว้ด้วย จังหวะนี้ก็เอาเรือนะครับเอาเรือไป เขาเรียกอะไรไปตบเด็กนะฮะไปกินเบี้ยไว้ก่อนนะครับ เอา เอาเรือมากินเบี้ยไว้ก่อน เอาเรือมากินเบี้ย โอ้โหเสียสองก็แล้วเสียสองแบบนี้เอาตีพองเข้าไปทีนึงก่อนแล้วก็พองอีกทีนึงเอาทำทีทำทีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับยังไงก็เสียแล้วนะครับ โคน เอาเรือกลับ มากินเบี้ย เออกลับมากินเบี้ยเขากินเอากินแล้วก็กินควบเข้าไปด้วยเอา เขาใช้ม้ากิน ม้าเราไปแล้วนะครับนะแต่นี้จังหวะนี้ก็เอา ขุน ดันติดเข้าไปขยับเข้ามา แต่นี้เขาใช้ หมากลับไปนะหวังให้เรากินเบี้ยนะครับอ๋อแต้มนี้แบบนี้ก็กินเบี้ยไปก่อนนะครับนะ เพราะว่าม้าเปิดไม่ออก เมื่อม้าเปิดไม่ออกก็ ต้องขยับขุนนะครับต้องขยับขุนอ่ะเขาขยับขุนก็ตีพ่องเข้าไปทีนึง นะ จังหวะนี้ตีพ่องเข้าไปก็ พยายาม ต้องออกมานะครับเอาเรือออกมาดีกว่านะครับโอ้โหเวลาเหลือ ห้าสิบแปดอีกแล้วนะครับโอ้ ก็ตีลุกเข้ามาก็กินเบี้ยอีกอีกโอ้ แบบนี้เขาติดมาเข้าไปอือหือ ก็โดดม้ากลับไปแล้วม้าตัวนี้โดดดีจังนะครับแต่นี้จังหวะนี้ก็เอาเรือออกมาด้านนอกเลย นะไม่อยู่แล้ว แล้วก็เอาเรือไปกดขุนเข้าไว้ ขุนเขาขึ้นมากดเข้าไว้ เอาติดม้าเข้าไป ม้าตีพองอีกแล้ว ดันขุนเข้าไป เหลือห้าสิบ เหลือห้าสิบ เอาแบบนี้ แบบนี้ ขยับเรือไปทีนึงก่อนนะครับ นะ ขยับเรือไปทีนึงก่อน คู่ต่อสู้เดินอะไร เดินเม็ดไหม เดินเม็ดเดิน หรือเดินม้า อ้าว เดินม้า เดินม้าแบบนี้ก็เอาเบี้ยความแทง รุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ วันนี้ช่างยันก็มีเกมมาให้ชมหนึ่งเกมนะครับ ก็นะฮะฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ โปรดชมเพื่อความบันเทิงเป็นหลัก เน้นสนุกสนาน และความบันเทิง วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย